สวัสดีจ้า มื้อนี้ตุ่มสาวดอกรักก็มาอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้มากินก้อยกุ้ง อันลูกชายบ่ได้กินนำเพราะ กุ้งบ่ได้เฮ็ดสุกนะคะเฮ็ดดิบ ก้อยกุ้งใส่บักกอกเห็นบ่ เห็นบ่ คือเป็นเงาดำๆไฟบัง ก้อยกุ้งใส่บักกอก กุ้งสดๆเด้อ มันถือเครื่องมันตายไปแล้ว เต็มจานหมกกุ้ง กุ้งซื้อเขาเจ้ามาเลยค่ะมาก้อยเอา เห็นบ่จ้ะ ต้องยกขึ้นสิ ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง กินก้อยกุ้งนะคะนี่เอาไว้สูงๆผักกับกระเมียน ผักบุ้งผักชะอมผักกาดขาว ดอกอัญชัน มะเขือต้ม เห็นบ่คะเขือต้ม มันเต็มหม่องว่าง มันมีมะเขือต้มนะ เขือปลูกอยู่หน้าบ้านปลอดสารเคมี เห็นแต่หน้าพ่อมะกอก กับข้าวเหนียวฮ้อน กุ้งเขามี ผักบุ้งงามงาม เครื่องมันจะต้มฮ้อน ก้อยกุ้งเต้น ยังมีก็ไปเห็นผักหยอดงามแล้วเก็บมากิน เกลือฮ้อน ก้อยกุ้งส้มๆแซ่บส้มบักกอก มะเขือต้มหวานหวานเก็บมาแม่ กุ้งโคโยตี้ เจ้าว่าตายไปแล้ว